สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ashland Rebellion of Gods นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับก็เปิด Open Beta บน Store ฟิลิปปินส์เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว MMO นะครับ ซึ่งจะมาในรูปแบบของแนวตั้งนะครับ พัฒนาโดยการใช้ Unreal Engine 4 ด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นภาพตัวเกมว่าค่อนข้างสวยน่าเล่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยกำลังทำการเก็บเลเวลอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของรูปแบบตัว Idle นะครับ เราสามารถที่จะรับของรางวัลได้โดยการที่จะกดตรงกล่องตรงนี้ครับเนี่ยกดปุ๊บเข้าไป มันก็จะมีของรางวัลมาให้ละนะครับ ก็คือตัวละครเนี่ยมันไปหามานะครับทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็กดรับแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับที่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็คือจะให้เราไปทำการต่อสู้กับบอสนะครับ เพื่อที่จะผ่านด่านต่อไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มากดเข้าไปเลยนะครับ สู้กับบอสนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับผม นี่จัดไป ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 สายอาชีพด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ ในส่วนของ 3 สายอาชีพเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ทั้ง 3 สายเลยนะครับ แต่ว่ารอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับณตอนนี้ผมจะเล่นได้2สายแล้วนะครับ ก็คือมีดาบแล้วก็มีเวทนะครับผมอีกสายนึงจะเป็นนักธนูนะครับ รอปลดล็อกอีกทีแล้วเราก็จะได้ทั้ง 3 ตัวมาเล่นด้วยกันเลยนะครับผมลงมาแบบเนี่ยมาตีกันมาต่อสู้อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะไปต่อสู้กับบอสกับเพื่อนๆในกิลด์หรือว่าจะชวนกันมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ครับสู้ไปนะฮะพอสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้แบบ skill ใหม่ๆมานะครับ อันนี้ก็คือให้เรามาเลือกเองนะครับว่าเราต้องการที่จะเอามาใส่กับตัวละครไหมอะไรเงี้ยนะครับสามารถเก็บทิ้งได้ด้วยนะครับหรือจะเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย Blessing Pool ตรงเนี้ยนะครับมันจะมีช่องให้เราเก็บใส่อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราเสียดายนะครับผมแค่นั้นเองนี่ฮะเรียบร้อยนะครับอ้าวตายนี่หว่าสู้ไม่ได้อ๋อโอเคฮะถ้าเกิดสู้ไม่ได้ก็เนี่ยมันก็จะมาเก็บเลเวลทำอะไรต่อไปนะครับผมเนี่ยฮะก็สะสมตรงนี้ครับตัวละครขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม monster เนี่ยไม่ใช่ตัวละครนะครับพอมันเต็มแล้วก็เราก็สามารถเข้าไปสู้กับบอสได้นั่นเองนะครับผมส่วนอันเนี้ยนะครับมันจะเป็น quest นะครับเนี่ยกดเข้าไปนะมันก็จะมี quest บอกว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เราสามารถแปลงร่างได้นะครับ จะเป็นตัวเทพนะครับ มีเทพอาธีนานะครับ มีมอริแกนนะครับผมมีฮอรัสนะครับ แล้วก็มีทอด้วยนะครับนี่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราจะต้องไปหาเศษชิ้นส่วนตรงนี้มานะครับ เราถึงจะสามารถที่จะได้พวกเทพเหล่านี้มาครอบครองนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมีตรงนี้ด้วยครับนี่สัตว์ขี่นะครับ สามารถที่จะมาทำการ awake ได้นะครับ ตอนนี้ผมมีแล้วกด awake ไปนี่ครับผมความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีสัตว์ขี่หลาย ๆ ตัวครับนี่ฮะ แบบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะมากด preview ดูได้นะครับ นี่ครับแบบนี้เห็นไหม ดูว่าเฮ้ยเวลาที่เราขี่แล้วจะเป็นยังไงนะครับไหนดูระดับ SS ว้าวเท่ว่ะ ดูดิฮะภาพสวยนะบอกให้นะครับผม โอ้โหอย่างเท่นะครับระดับ SS เนี่ยบอกเลย นี่ โอ้มี SSS ด้วยนะครับผมสุดจัดดูดิเห็นป่ะ อลังการงานสร้างนะครับโอ้โหตัวนี้ผมชอบมากนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็อีกอันนึงนะครับจะเป็น Guardian นะครับเราสามารถซื้อได้โดยการใช้เพชรนั่นแหละครับในการซื้อนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาทำการเอาเว Guardian ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ได้ปะไม่ได้ละนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นมาเห็นไหมฮะมันจะแจ้งเราว่าเราสามารถอัปเกรดได้นะครับก็ลองกดขึ้นมาดูนะครับเนี่ย มีให้เรามาทำการแบบว่าเพิ่มเลเวลของอาวุธนะครับก็จัดเลยครับกด auto ได้เลยคือเกมนี้มันเล่นค่อนข้างง่ายมากนะครับก็ auto ครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับแล้วก็ infuse ตรงนี้ก็คือเป็นการแบบตีบวกเนาะนะครับตีบวกอาวุธโดยการใช้ของตรงนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับนี่ครับอาวุธของตัวละครได้เราสามารถกดคลิกทีเดียวได้เลยครับนี่ครับเห็นไหมมันก็จะใส่ไปแล้วนะครับแค่นี้นะครับตัวเกมมันเล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อสู้เสร็จแล้วนะครับอ่ะจัดไปเรียบร้อยนะครับโอเคประมาณนี้นะแล้วก็เนี่ยกดไปเลยครับเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้อัปเกรดได้อีกแล้วนะครับก็กดอัปเกรดไปนี่ครับอัปเกรดตัวม้าของเรานะครับอันนี้คือช่องทางลัดนะเราก็เข้ามาดูนะครับเอ้ยอันนี้สามารถปลดล็อกได้แล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยวปลดล็อกก่อนใส่ ตัว skill นะครับใส่เข้าไปตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะตัววิญญาณแล้วกันนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับอันนี้ก็จะช่วยในส่วนของการแบบเพิ่มค่า CP ของเราขึ้นมาด้วยนะครับเวลาเราอัปเกรดอะไรของมันไปเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะunlock ไว้ก่อนนะครับอัปเกรดไปนะครับเรียบร้อยโอเคอัพไปด้วยนะครับนี่ โอเคใส่ไปเลยนี่เนี่ยจบนะครับ power ขึ้นมากระจุยกระจายมากนะฮะ แล้วก็ตัว god ของเรานะครับจัดไปนี่แน่ โอเคนี่แน่โอ้โหพลังขึ้นมาโคตรเยอะนะครับผมโอเคนะฮะเนี่ยเวลาเราแปลงร่างเห็นไหมเมื่อกี้นะครับจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมอ่ะส่ง quest เสร็จแล้วครับอันนี้นะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับดูดิอะไรที่มันขึ้นไปแดงๆอ่ะเราลองกดเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันจะมีของแจกเห็นไหมครับเนี่ยกดเข้ามาแบบรับเพียบเลยนะฮะมีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับ คือเป็นเกมที่แจกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ hunting ตรงนี้นะครับเราเข้ามาคือสามารถที่จะไปทำการล่าบอสได้นะครับผมมันจะมีบอสให้เราล่านะครับแล้วก็จะได้ของมาอะไรเงี้ยมีโอกาสนะโอกาสที่จะได้นะครับแต่ใช่ว่าจะได้แบบทันทีทันใดนะครับผม อันนี้ก็กดรับได้นี่ฮะ นี่ปลดล็อกเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะใครที่สนใจนะครับลิงก์โหลดเนี่ยผมก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ระบบด้านล่างเนี่ยก็ยังมีนะครับเนี่ย เราสามารถกดกลับไปเมืองได้นะครับ แล้วก็มีแบบกิลนะครับ มีระบบกิลเข้ามานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแบบเข้ามารับของรางวัลจากกิลได้นะครับผมแนะนำว่าให้เข้ากิลนะ เพราะว่ามันจะมีของแจกค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหมฮะผมมาเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในส่วนของตัวเกมก็จะแจกเพชรเยอะเหมือนกันนะครับ แจกเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะแล้วก็ตรงนี้ฮะจะเป็นในส่วนของ quest ต่างๆนะครับที่จะให้เราเข้าไปทำนะครับผมก็สามารถกด go ไปได้เลยนะครับผมก็จะได้รับ EXP อะไรไปนะครับแล้วก็มี arena ตรงนี้นะครับให้เราไปสู้กับคนอื่นๆเขานะครับก็ดูพลังนิดนึงนะว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า พลังถ้าเกิดว่าคนนี้เนี่ยมันเกินเราแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเราน่าจะต้องเข้าไปสู้กับเขานะครับแล้วต้องมีการอัปเกรดอะไรด้วยนะครับ นะฮะยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะโอเคนะครับผม กดเปิดกล่องหน่อยดิ เรียบร้อยโอ้มีของแจกมาเยอะจริงๆนะครับอันนี้ก็กด activate ไปนะครับ เหมือนการแบบใส่รูนเข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปเลยนี่เรียบร้อยจบนะครับ โอเคใส่ได้อีกป่ะหมดแล้วนะครับอันนี้ จัดไปครับนี่เพิ่มอัปเกรดนะครับ มีอะไรให้เรามาอัพก็จัดไปเลยนะครับผมลองไปสู้กับบอสอีกรอบนี้นะครับ รอบนี้น่าจะสู้ผ่านแล้วนะนี่ครับมาเลยจัดไป ลุย มาครับ คิดว่าน่าจะผ่านแล้วล่ะสำหรับรอบนี้นะครับในส่วนของการสู้บอส กด skip ข้ามไปเลย นี่ครับ ลุยโอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่ฮะ จัดไป สู้ไป นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะบอสนะครับไม่ง่ายๆนะฮะ ไหนลองกดอื่นๆดิ โอเคอันนี้ claim all ได้เลยนะครับ มันจะมีแบบของสายฟรีแล้วก็สายเติม นะครับผม ก็ง่ายๆแหละนะครับอะไรที่มันขึ้นเป็น ปุ่มแดงๆนะครับผมก็ลองกดเข้ามาดูเข้ามาสำรวจดูนะครับมันจะมีของแจกค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้จะต้องซื้อนะจะต้องซื้อนะครับ อันไหนที่มันขึ้นแบบว่าให้ซื้อแล้วก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะกดอย่างเงี้ยครับถูกใจนะครับผมก็จะได้เพชรมาแล้วครับสะสมเพชรไป นี่นะดูดิของนะครับแจกโคตรง่ายนะครับผมเพชรผมมีเป็นหมื่นแล้วตอนนี้รูปแบบตัวเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่กระเป๋าเราเนี่ยมันเต็มนะครับเราสามารถที่จะมาทำการกด consume ตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็กด consume ไปเลยให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับกินเข้าไปนะครับพอมันกินไปแล้วเนี่ยนะครับค่า power ของตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมา craft ของอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะแต่ว่าเราต้องมีวัตถุดิบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นได้ตอนนี้ตัวเกมนั้นเปิด Open Beta แล้วนะครับยังไงคลิปนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปละสวัสดีทุกคนครับ